ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายนะครับ การทำงานโรงเรือนพังครับผม ได้หมุนเข้ามาเอาสิแล้วพี่น้องเอ้ย วันนั้นมันหักลงเบิดแล้ว คนเห็นบ่ โอ้ย บ่เฮ็ดก็บ่ได้ ก็อันนี้เอาไล่เนี่ย เอาไล่ขวางไป
เจ้าดูทางใหม่มา เจ้าต้องมัดทางคุณมาให้ข่อย มันยังค่อยว่ามันเลี้ยวได้ ทางนั้นก็สิมาทางเดียว มันเลี้ยวบ่ได้เด้อหั่นน่ะ มันได้ดึงเลี้ยวดึงได้หยังได้น่ะ
ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายนะครับ การทำงานโรงเรือนพังครับผม ได้หมุนเข้ามาเอาสิแล้วพี่น้องเอ้ย วันนั้นมันหักลงเบิดแล้ว คนเห็นบ่ โอ้ย บ่เฮ็ดก็บ่ได้ ก็ต้องเฮ็ดครับพี่น้องครับ เสี่ยงปานใดก็ต้องเฮ็ดครับพี่น้องครับ เอ้ย เบิ่งดูนะ ได้หมุนเข้าไปเฮ็ดข้างในครับพี่น้องครับ ดอกไม้เราสิไปเป็นทางใหม่ก่อน ดอกไม้เราสิไปสวรรค์ก่อน ก็เลยต้องเอาครับพี่น้อง เห็นบ่ พุ่นข้างใน แม่งพุ่นนะ ได้หมุนเข้าไปจังซี่เอาแล้วพี่น้องนี่ โอ้ สีขาวมีแค่นั้นบ่
อันเดียวกัน อันเดียวกัน
เฮ็ดงาน ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นบะหมี่นะครับ เบิ่งเอาโลดพี่น้อง เฮามันหักลง พุ่นเหล็กหักลงไปแล้วพุ่น
เอาไว้ปานใด
ไม่เอามาโลดจัก เออ เพราะว่ามันสองฝั่งเด้ เอา 20 กว่าก็ได้ บ่เอาฮอด 20 ก็ได้หรอก ดูพี่น้อง โกงลงหมดแล้วเหล็กไหม ก็ได้หมุนเขามาเฮ็ดงานสิเดี๋ยวนี้
มาเอาตัวกัน
ข่อยเข้าไปนำมันบ่
เอาเจ้ามาฮอดรถแล้วแม่
<laughs> ชั่วสิมองฮอดมองเฮ็ดฮอดเฮ็ดงานกันแล้วเบิ่งดูได้คานเข้าไปพี่น้องเอ้ย กองก้นกองไกวเข้าไป โอ้ย